อาการตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆฮะเหลือแค่กายภาพ หัวเข่าด้านขาด้านขวากับหัวไหล่เพราะว่าตรงนี้มันไอ้ ไหปลาร้ามันหักมันต้องใช้เวลาที่มันเชื่อมกันนะครับแล้วก็มีสมองนิดหน่อยจะเห็นรอยตรงเนี้ยมัน ไม่ใช่ฮิปฮอปหรืออะไรอ่ะ มันเป็นจากวันนั้นแหละ ก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็คุยรู้เรื่องขึ้นแต่ช่วงแรกเลยช่วงวันแรกๆเลยจะแบบ เฮ้ยใครวะอะไรคือมัน blank อ่ะครับ
แต่ตอนนี้คือแบบความจำ
ปกติครับปกติเลย
แล้วอย่างวันนี้ที่ขอคุณหมอมาคุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับคือจริงๆเนี่ยเรากลับบ้านได้แล้วแต่ว่ามันยากเพราะว่าเราอยู่บ้านคนเดียวมันมีการกายภาพบำบัดอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้ขับรถขับอะไรมันต้องไปมาหรืออะไรยากก็เลยนอนโรงพยาบาลไปก่อนดีกว่าเพราะว่า พออย่างคราวที่แล้วอยู่ๆไข้ก็ขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่คนเดียวอยู่บ้านเดี๋ยวตายอีกอะไรเงี้ยก็แบบอ่ะอยู่ใกล้ๆคนที่เราไว้ใจได้คนที่ดูแลเราเพราะว่าอย่างมานอนโรงพยาบาลก็มีคุณแม่อยู่น้องเน็ตเขาก็มาดูแลมีเพื่อนที่เราสนิทมาแล้วมันทำให้เห็นว่าแบบ เฮ้ยชีวิตเรามีค่าว่ะเราเห็นเลยว่าชีวิตมันสำคัญขึ้นจากอุบัติเหตุครั้งนี้ครับ
หมอบอกต้องกายภาพอีกนานไหมครับ
จริงๆอันนี้มันก็อยู่ที่เราขยันหรือว่าอะไรมันยังบอกไม่ได้แต่ว่าก็น่าจะสักเดือนนึงกว่าๆแล้วก็คงจะดีขึ้นนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดไหลไม่เป็นไรเนี่ยเราก็ใช้ไม้เท้าเดินไปอิเลตเตะอะไรได้เหมือนเดิม
แต่นี้ไหลยัง
ไหลก็ยังได้อยู่แต่ว่ามันยังไม่ควรออกแรงมากครับ
ต้อง recheck อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เช็คใช่ไหมฮะหมายถึงอย่างอื่นปกติหมดแล้วอะครับเหลือแค่สมองอาจจะยังไม่ได้แข็งแรง 100% อาจจะยังต้องมีการรักษาอยู่อะไรเงี้ย ครับ
หมอมีสั่งห้ามอะไร
เพราะว่าตอนแรกมันกระแทกแล้วก็ต้องผ่าเอาเลือดออกเงี้ยบางทีสมองข้างในมันอาจจะยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรมันยังไม่ได้คืนรูปแบบ 100% เหมือนเมื่อก่อนแต่ส่วนตัวเนี่ยก็รับรู้อะไรปกติเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
ตอนนี้คุณหมอมีสั่งห้ามอะไรพิเศษไหมคะว่าต้องเสพอะไรหรือว่าต้องห้ามทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
นานไหมคะกว่าจะกลับ
ห้ามทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วฮะตื่นมาก็กินข้าวก็กายภาพกินข้าวดูละครช่อง3ชีวิตมีอยู่แค่เนี้ยหมดแล้วอ่ะคือแบบดูจนจำได้แล้วจากไม่เคยดูทีวีอ่ะเอ้ยช่องนี้มีใครอะไรคือก็อยู่แค่เนี้ยครับ
แฟนๆเป็นห่วงว่าจะร้องเพลงได้เหมือนเดิมเสียงดีเหมือนเดิมไหมครับพี่
อันนั้นก็ต้องรอดูคิดว่าเหมือนเดิมทุกอย่างเพราะว่าเราคิดว่าหลังจากนี้สุขภาพเราจะดีขึ้นสิ่งหนึ่งเลยคือที่แน่ๆเนี่ยคือขอพูดให้ฟังว่าเราเนี่ย1 เดือนเนี่ยนะไม่ได้สูบบุหรี่เลยจากที่เราเป็นคนที่สูบบุหรี่แบบโอ้โห มวน2 มวนเงี้ยเราเลิกได้ จากที่เราดื่มเราไม่ได้ดื่มเฮ้ยเราไม่ต้องการที่จะดื่มเราทำได้มันกลายเป็นว่าจากอุบัติเหตุครั้งนี้มันอาจจะทำให้ชีวิตเรามันไปในทางที่ดีขึ้นไปเป็นตัวอย่างที่ดีขึ้นให้กับคนอื่นก็เป็นได้อันนี้เราบอกไม่ได้นะ
จะเลิก จะเลิกหมดเลยไหมทั้งสองอย่าง
เลิกเนี่ยเรายังบอกไม่ได้แต่ถามว่าจากประสบการณ์เนี้ยเราก็ควรจะคิดหรือคนที่เห็นผมเนี่ยก็ควรจะคิดอะไรได้บ้างแล้วว่าชีวิตมันมีค่านะมันคือแบบ เรารู้เลยถ้าเราแวบหายไปเมื่อกี้เนี่ยคนที่เรารักจะรู้สึกยังไงหรือถ้ามีคนเป็นอย่างเราแต่เขาไม่ได้กลับมา ใกล้เคียงกับความปกติเท่าเราอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมองเขาโอ้โหเราเห็นเลยว่าชีวิตมันสำคัญอ่ะ
เหมือน เหมือนเกิดใหม่เลยไหมคะอุบัติเหตุครั้งนี้
มันไม่เกิดใหม่มันเหมือนกับว่า ไม่ได้เกิดแต่ว่าเห็นค่าของการที่เกิดมามากกว่าระลึกเห็นว่าเฮ้ยเกิดมา มันมีอะไรที่ควรที่จะต้องรักษามันให้ดีอ่ะครับ
ขออนุญาตถาม
ได้
กรณีเขาได้มาเยี่ยมเราที่โรงพยาบาลหรือยัง
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> สารภาพจริงๆ
ไม่ได้เจอเลยใช่ไหม
ก็คือต่อให้เจอกันเราก็จะไม่เอาความถือโทษโกรธอะไรเพราะมันทำอะไรไม่ได้อ่ะคือผมก็เชื่อว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเราก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะวันนั้นเราก็เดินเป็นปกติของเราอ่ะข้ามถนนแถวเพราะเราบ้านเราอยู่เอกมัยทองหล่อเราก็ใช้ชีวิตอย่างนี้ปกติเดินข้ามถนนอาจจะไม่ได้ตรงทางม้าลายบ้างอะไรบ้างแต่เผอิญวันนั้น มันเร็วมากมันเกิดขึ้นเร็วว่าถนนลื่นฝนตกอะไรเราก็จะรีบกลับเพราะวันนั้น เราต้องรีบตื่นมาซ้อมละครด้วยเหมือนกันเราก็ไปนั่งก็ยอมรับว่าไปนั่งดื่มแต่ว่าเราไม่ได้ดื่มแบบโอ้โห จะเมาปิ้นแล้วเพราะเราก็ต้องตื่นไปซ้อมละครเราแค่ไปนั่งคุย กับเพื่อนคุยกับรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรนะฮะ
เนทดูแลยังไงบ้าง
ก็ดูแลปกติก็เจอก็ เขาเรียกว่าอะไรก็ มาอยู่เป็นเพื่อนมาคอยดูแลแล้วก็เหมือนปกติแหละครับแต่ว่าเป็นในรูปแบบของไอเนี่ยมันป่วย <laughs> แค่นั้นเอง ไม่ถึงทุกวันหรอกครับ ก็เขาติดซ้อมละครติดอะไรด้วยฮะ
งานยกเลิกไปเยอะไหมคะ
ไม่ได้เยอะมากครับเพราะว่าช่วงนี้ก็งดรับงานลงเพราะว่าเรากำลังจะทำอัลบั้มฟลัวร์ชุดใหม่พอดีด้วย ก็เลยซิงเกิลเลยต้องเลื่อนมาก่อนเพราะว่าจริงๆมีมิวสิกวิดีโอมีอะไรเตรียม plan เอาไว้หมดแล้วเหมือนกันคือกะว่าแบบเฮ้ยละครเสร็จเราจะปล่อยซิงเกิลเราจะมี อัลบั้มใหม่ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ให้แบบเดินได้เป็นปกติแล้วถึงจะกลับมาทำงานต่อ
ก็อาจจะไม่ต้องถึงกับเดินได้ 100% แต่ขอให้มัน เขาเรียกว่าอะไรแจ่มใสกว่านี้ทั้งร่างกายคือไม่รีบอะไรอะฮะ ครับ
อยากบอกอะไรแฟนๆไหมคะที่เขาแบบเป็นห่วงหรือตั้งตารออะไร
ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เป็นห่วงทั้งที่เป็นแฟนเพลงจริงๆหรือคนที่ไม่รู้จักมาก่อนแต่ว่าเรียกว่าอะไรอะคือแบบให้ความเป็นห่วงกับมนุษย์เพื่อนร่วมโลกคนหนึ่งที่ เฮ้ยเขาจะตายหรือเปล่าเขาจะเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยคือมันเห็นผลเลยจากใน IG มันเฮ้ยมียอดคน follow เยอะขึ้นมีคนมาให้กำลังใจเราคนที่เราไม่รู้จักหรือว่ามี ออกข่าวออกอะไรที่เรา ลองเป็นคนไม่ดูทีวีอะแต่มีคนมาบอกเราเฮ้ยมันมีคนให้ความสำคัญกับชีวิตมันทีเนี้ยมันทำให้เห็นเลยว่า ต่อไปเนี้ยไม่ใช่แค่ผมนะมนุษย์ทุกคนในประเทศหรือในโลกเนี้ยถ้าคนใดเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุเราควรที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างน้อยคำว่ากำลังใจเนี่ยมันสำคัญกว่าเงินทองอีกคนคนหนึ่งเขาเกือบตายแต่ว่าคำที่มันเป็นกำลังใจหรือให้แรงบันดาลใจมนุษย์ได้เนี่ยเขาฟื้นขึ้นมาได้นะแล้ว เขาแบบเรื่องนี้สำคัญฝากถึงตรงนี้ดีกว่าขอบคุณทุกคนมากครับ โอเคขอบคุณครับ
พี่เข่า ดูเป็นอะไร
เข่ามันแคบมัน ตอนนี้ดามเหล็กเอาไว้คือรอให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แคลเซียมมันเข้าไปเชื่อมให้มัน
เข่าเราหักหรือแตก
เหมือนสมมติ เหมือนหัวไหล่หรืออะไรเราหลุดจากกันนะฮะแล้วอันนี้มันเอามาติดกันให้มันสมานเอาเหล็กไปติดให้มันรอมันสมาน มันแผลเป็นนี่คงต้องรอมันผมมันขึ้นเองหรือเป็นอย่างนี้ไปก็ช่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวก็ชินมาเองครับ
โอเค
อะไรนะครับ 100% หมายถึงสมองอะฮะที่แน่ๆกินเหล้าไม่ได้ไปอีก2 ปีครับเพราะว่าเหล้าจะมันส่งผลถึงสมองอยู่แล้วแล้วก็ ร่างกายผมปกติดีทุกอย่างฮะ แต่ว่าเดินอาจจะยังไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นอยู่คือขาใช้ได้ข้างเดียวข้างนี้ยังลงน้ำหนักไม่ได้ ครับ อันนี้ก็บอกไม่ได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกคือเราก็ทำมาเยอะ ก็ต้องยอมรับว่าวันหนึ่งผลมันก็ต้องเกิดอ่ะมันอาจจะไม่ใช่แค่การโดนรถชนในวันนี้เนี่ยแต่วันหนึ่งเราอาจจะเป็นมะเร็งหรือเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ไง แต่เลิกได้ก็เป็นดี